โห ตบท้ายของแถมนะคะ ที่หลังวัดท่าไม้นะคะ ตรงลานจอดรถใหญ่นะคะ ใกล้กับโรงช้างโรงเอ่อแพะแกะแล้วก็วัวควายนะคะ กระทิงนะคะ ก็จะมีบ่อจระเข้ด้วยค่ะ
การะ รวมถึงเทพเจ้ากวนอู และเทพไท้ส่วยเอี๊ย จุดที่หก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง มายด์สตอรี่ ค่ะ คลิปวัดท่าไม้ อี พี ที่สี่ เป็น อี พี สุดท้ายค่ะ ชมคลิปวัดท่าไม้จบครบทั้ง สี่ อี พี ก็เหมือนกับท่านได้มาเที่ยววัดท่าไม้เลยค่ะ วัดนี้กว้างขวางมากนะคะ เราก็เลยต้องแบ่งคลิปออกเป็น สี่ อี พี ด้วยกันค่ะ เชิญติดตามชมนะคะ วางศิลาฤกษ์ไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าจะทำเป็นบ้านทรงไทย แต่ก็ไม่แน่ใจว่า เอ่อ ด้านในของบ้านทรงไทยเมื่อเสร็จแล้วเนี่ย จะมีอะไรให้เข้าชมนะคะ ต้องคอยติดตามค่ะ ปักเสาแล้วนะคะ บ้านทรงไทยก็เพิ่งจะทำพิธีวางศิลาฤกษ์ไป อยู่ต่อจากศาลาเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จเช่นกันนะคะ แต่ก่อนนี้ก็เป็นที่ให้เข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ แต่ตอนหลังเนี่ยน้ำท่วม นี่ก็เป็นสะพานนะคะ กังหันลมนะคะ หอ หอ เอ่อ ชมนะคะ กังหันลม ขึ้นด้านบนก็จะมองเห็นนะคะ หมดทั่วบริเวณวัดเลยนะคะ ยังทำอีกเยอะนะคะ วัดยังไม่ได้หยุดพัฒนานะคะ ยังทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม การพามาเที่ยววัดท่าไม้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พามาชม เกือบจะเรียกว่าทั่ววัดได้เลยนะคะ วัดเนี้ยตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ เป็นวัดที่เขาเรียกว่าได้รับความนิยมอย่างสูงสุดนะคะ เกี่ยวกับสายมูนะคะ ห้องต่างๆ สถานที่ต่างๆที่พาเข้าไปชม ก็เรียกว่า ใครที่ไม่เคยมานะคะ ดูคลิปนี้นะคะ สามารถจะเรียงร้อยเป็นเรื่องราวได้จบเลยนะคะ เรามาก็เย็นมากแล้วเนาะวันนี้ ท้าวเวสสุวรรณในนะคะ เป็นเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งเขายังทำไม่เสร็จนะคะ แต่เขาบอกว่าสามารถเข้าไปชมได้ แต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความปรารถนานะคะ ลาไปก่อนค่ะทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อ้ออย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งค่ะ โห ตบท้ายของแถมนะคะ ที่หลังวัดท่าไม้นะคะ ตรงลานจอดรถใหญ่นะคะ ใกล้กับโรงช้างโรงเอ่อแพะแกะแล้วก็วัวควายนะคะ กระทิงนะคะ ก็จะมีบ่อจระเข้ด้วยค่ะ เป็นลูกจระเข้ตัวเล็กๆนะคะกำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโตนะคะ หย่อนซื้ออาหารหย่อนใส่ปล่องนี้ได้เลยค่ะ บางตัวก็เล่นอยู่ในอาบอยู่ในน้ำ ส่วนมากจะนอนผึ่งแดดไม่ไปไหน ก็เป็นของแถมท้ายคลิปนะคะ ใครที่ดูไม่จบคลิปจะไม่เห็นคลิปจะไม่เห็นเอ่อตอนนี้นะคะ เป็นเรือละเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเรือไม้นะคะ แล้วก็มา ทำ modify เป็นที่นั่งเล่นพักผ่อนนะคะ แล้วก็ ให้อาหารจระเข้ดูจระเข้ไปด้วย ตัวนี้มาแอบอยู่ตัวเดียวนอนสบายเลย อุ้ยหลับสบายเลย